เมื่อมีปัญหาเข้ามาในชีวิตเรา นั่นก็คือความเชื่ออีกหนึ่งสิ่ง เพราะปัญหาที่มันเกิดขึ้นสามารถที่จะอะไรนะสามารถที่จะคลี่คลายได้ เพราะอะไรบางคนบอกว่าอุ้ยมันคลี่คลายไม่ได้เลย มันไม่ได้เลย มันต้องแบบนั้น มันต้องแบบนี้ เชื่อฉันสิว่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย แต่คุณหารู้ไหมคะว่าสิ่งที่สำคัญแล้วเนาะคือปัญหาเขามีไว้ให้เราแก้ มันก็อยู่ที่ว่าเราแก้ถูกจุด หรือเราแก้ไม่ถูกจุด เราแก้ที่ปลายเหตุหรือเราแก้ที่ต้นเหตุ นั่นแหละค่ะ มันก็คือสิ่งที่หลายๆ คนกลัวค่ะ ส่วนตัวยายดาเองถามว่ากลัวไหม เมื่อก่อนก็กลัวค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราไม่รู้ว่าเราจะต้องแก้ไขแบบไหน เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจรจาแบบไหน เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินหาใคร และเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินไปตรงนี้สิ เดินไปตรงนั้นสิ คุยกับคนนั้นสิ คุยกับคนนี้สิ ปรึกษาคนนั้นสิ ปรึกษาคนนี้สิ คุยกับเขาสิว่าจะเอาแบบไหน เนี่ยค่ะ คือเราไม่รู้เลย เพราะเรากลัวแต่ว่า กลัวว่าแต่ว่ารับโทรศัพท์ใช้นี่นะ แบบนู้นนะ แบบนี้นะ จ่ายนั่นจ่ายนี่หรือยังเนี่ยแหละค่ะ คือมันความกลัวของเราเนาะ มันเป็นความกลัวของคนส่วนใหญ่เลยที่กลัวแบบนี้ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ เจดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เจรจานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ